ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ ตีรีวิวมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ตีรีวิวจะมาเล่าเรื่อง พระหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค พิมพ์ทรงไก่ หลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเกจิผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธามากรูปหนึ่งของเมืองกรุงเก่า วัตถุมงคลของท่านล้วนเป็นที่เลื่องลือ ในด้านพุทธคุณเป็นเลิศ เป็นที่ปรากฏและได้รับความนิยมสะสมอย่างกว้างขวาง จากประชาชนทั่วประเทศ พระหลวงพ่อปานมีหัวใจสำคัญอยู่ที่ผงวิเศษสามสูตร ที่บรรจุในองค์พระคือ ผงวิเศษหัวใจสัตว์ ผงวิเศษจากยันเกราะเพชร และผงวิเศษ ห้าประการ อันประกอบด้วยผงอิทธิเจ ผงปัทมัง ผงมหาราช ผงตรีนิสิงเห และผงพระพุทธคุณ ทำให้มีพุทธคุณอเนกอนันต์ ใช้งานสารพัดอย่างเป็นเลิศ เรียกว่า เป็นกิตยาคมแฝด ที่พระพิมพ์อื่นๆไม่มี พระหลวงพ่อปานเป็นพระเนื้อดินเผา ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เฉือนมุมทั้งสี่ด้าน เนื้อดินเป็นดินขุยปู และดินนวลตามทุ่งนา มีความละเอียดปานกลาง ถึงมีเม็ดทรายเล็กๆ ปรากฏทั่วองค์พระ และบางส่วนจมอยู่ใต้ผิว กลายเป็น แง่มุมดัด เนื้อของพระให้นูนเป็นตุ่มแหลมเล็กๆ อยู่ทั่วองค์พระ ต้องใช้แว่นขยายส่องดู โดยเฉพาะพระที่ไม่ผ่านการใช้เลย จะสังเกตเห็นได้ชัดเรียกว่า ร่องรอยสาก และเนื้อจากการเผานั้นใช้แกบมาสุมไฟ ทำให้สภาพของเนื้อองค์พระจะมีร่องรอยแกบ สีขององค์พระจะเป็นสีอิฐหรือสีหม้อใหม่ เหมือนพระเนื้อดินทั่วไป แต่ที่พบเห็นสีจะค่อนข้างซีด จนถึงออกเป็นสีชมพูอ่อนๆ เนื่องจากผ่านกาลเวลา และการใช้การสัมผัส มายาวนาน พุทธลักษณะองค์พระด้านบนเป็นพระพุทธรูป ประทับนั่ง แสดงปางสมาธิ อยู่เหนือฐานบัลลังก์ก็มีฐานเขียงก็มี ฐานผสมก็มี ฐานรูปกลีบบัว ทั้ง บัวชั้นเดียวสองชั้น บัวเม็ดหรือบัวตูมก็มี ส่วนด้านข้างพระประธานทั้งสองข้าง มีอักขระขอมตัวนูนข้างละสองตัวคือ มะอะอุอุ อันเป็นยอดพระคาถาหัวใจพระไตรปิฎก ตีเพชร ส่วนด้านล่างใต้ฐานองค์พระ จะเป็นรูปสัตว์พาหนะหกชนิด อันได้แก่ไก่ครุฑหนุมานปลาแม่นและนก อยู่ในลักษณะการแบกฐานองค์พระปฏิมา เหาะเหินขึ้นสู่เบื้องบน มีรอยอุด ผงวิเศษ ซึ่งสภาพเดิมเป็นสีเขียว ของซีเมนต์ผสมกับสีขาวของผงวิเศษงดงามมาก แต่ส่วนใหญ่ผู้ที่ได้ พระมักจะแคะเอาผงวิเศษออกเพื่อนำไปรักษาโรคบ้างหรือตามแต่จะนำไปใช้ จึงหาที่คงสภาพเดิมๆยากยิ่งในปัจจุบัน พระพุทธคุณ และทัศนความเชื่อ และความศรัทธาที่สืบทอดกันมา พระเครื่องหลวงพ่อปานในแต่ละพิมพ์ทรงมีดังนี้ หนึ่ง พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่ มีดีทางด้านการทำมาค้าขายเมตตามหานิยม สอง พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงครุฑ มีดีทางด้าน อำนาจ และสำหรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ หรือนักบริหารระดับสูง สาม พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงหนุมาน ดีทางด้านการปกครองแคล้วคลาดคงกระพัน เหมาะกับข้าราชการตำรวจทหาร สี่ พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงแม่นดีทางเกษตรกรรมทำสวนทำนาหรือนักค้าขายที่ดิน ห้า พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงปลาโบราณว่าค้าขายทางน้ำช่วยได้ดีจริง หก พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงนกเสริมความสำเร็จให้ผู้มีอาชีพด้านการสื่อสาร นักพูด นักแสดงนักกฎหมายนักการทูตและพ่อค้าที่จำเป็นที่จะต้องเดินทางค้าขายอยู่เป็นนิจ อันดับแรกพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่ ก็จะแยกย่อยออกเป็นหลายพิมพ์ ทรงตามที่ลักษณะแตกต่างกันไปของไก่ และนำมาตั้งเป็นชื่อพิมพ์ แต่ที่นับว่าเป็นที่นิยมมากก็จะเป็น ทรงไก่หางพวงและทรงไก่หางห้าเส้น มาพิจารณาดูตำหนิ ของแต่ละพิมพ์ทรงกันพระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่หางพวง พิมพ์ด้านหน้า ปลายด้านบนของพระกันด้านซ้ายขององค์พระจะมีสันนูนและมีเส้นแตกปรากฏ ให้เห็น ปลายหางยันตัวมะ มีเส้นลักษณะคล้ายพิมพ์แตก ใต้พระเพลามิด้านล่างข้างขวาขององค์พระมีครีบขอบแนวนอนเป็นทางยาว ตรงกลางระหว่างเม็ดบัวเม็ดที่สี่และห้า มีเส้นเชื่อมปรากฏ มีเส้นเฉียงจากหัวไหล่ หัวไก่ไปยังบัวเม็ดที่หก และระหว่างบัวเม็ดที่หกและที่เจ็ด และตรงหางไก่มีติ่งเนื้อเกินเชื่อมติด กับด้านล่างของ เม็ดบัวเม็ดที่สอง พระหลวงพ่อปานพิมพ์ทรงไก่หางห้าเส้น พิมพ์ด้านหน้าปลายด้านบนของพระกันด้านขวาขององค์พระ แนบชิดติดเศียร แต่จะสั้นกว่า เศียรด้านซ้าย ด้านซ้ายขององค์พระ มุมขยักตัวอุ จะเป็นขีดแหลมยาว ปลายหางตัวอะ จรดชิดติดกับหางตัวอุ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาขององค์พระ ขอบจีวรยาวเลยลำพระองค์จรดซอกพระพาหาด้านข้าง มีเส้นรัดประคตตรงพระนาภี ใต้พระเพลาปรากฏฐานอาสนะเป็นเนื้อสันนูน ตรงหงอนไก่ด้านบน ปลายจะขยักคล้ายตะขอ เหนียงที่คอไก่จะมีสองข้าง เห็นเป็นร่องรางๆมีเส้นแตก ขนานกับเส้นคอ จรดที่หน้าอกไก่ หางไก่มีห้าเส้นตามชื่อพิมพ์ โดยหางไก่เส้นที่สามและเส้นสี่ ปลายจะติดกัน ส่วนแม่พิมพ์ด้านหลัง ของพระหลวงพ่อปานนั้นจะเหมือนกันทุกพิมพ์คือมีลักษณะเป็นเสี้ยนปรากฏให้เห็น และตรงกลางจะเป็นเส้นนูน ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ตีรีวิวนำมาเล่าเกี่ยวกับพระของหลวงพ่อปาน พิมพ์ทรง ขี่ไก่ ให้ท่านได้ฟังในวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของตีรีวิวในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไป กับตีรีวิวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ